สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูนรีทักษะทักษายุค่ะและ
สวัสดีครับผมกาลันหมอดูกรุณาครับ
วันนี้นะคะในช่วงปูเสือรากพรมชมรมทักษะไม่ได้มาคู่อีกแล้วมาเป็นสามคนค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะแนะนำให้รู้จักอาจารย์เก่งอาจารย์ทัศพลของเรานะคะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เก่งเรียนอะไรมาบ้าง จบอะไรมาบ้างศึกษาอะไรมาบ้าง แนะนำให้กับผู้ชมได้รู้จักหน่อยค่ะ
ได้ครับจริงๆแล้วนะครับขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมชื่อทัศพลโยธินธรรมธรนะครับชื่อเล่นก็นิคเนมก็อาจารย์เก่งนะครับจริงๆด้านการศึกษาเอาเฉพาะศาสตร์ดีกว่านะครับศาสตร์ที่เราศึกษามาทั้งหมดนี้ก็เริ่มศึกษามาตั้งแต่วัยเด็กเหมือนกันนะครับ
อาจารย์เก่งค่ะ ค่ะ
นับศาสตร์โอ้นับไม่ถ้วนเลยนะ
เออได้ข่าวว่าศึกษามาสามสิบปีเหรอคะ
ก็เอายี่สิบกว่าก็พอนะครับเดี๋ยว
ยี่สิบ
คำนวณอายุเอาเองนะฮะ
อายุก็จะเยอะไปเดี๋ยวอายุก็จะเยอะไปนะครับก็ศึกษามาพอสมควรจนกระทั่งวันหนึ่งได้มาเจอกลุ่มน้องๆทักษายุคจะมีครูเอนี่แหละครับจริงๆแล้วผมก็คิดว่าจะไม่เปิดตัวไม่เปิดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแต่เจอครูเอแล้วอดรนทนไม่ไหวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตะบะแตก
ตะบะแตกเพราะครูเอเนี่ยนะครับเป็นคนมีเสน่ห์นะครับชวนเข้ามาจนกลุ่มจนหลงออกจากกลุ่มไม่ได้ครับนะครับก็
ค่ะ ค่ะครอบครัวเราเลยเหนียวแน่นอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับเพราะครอบครัวทักษายุคเป็นครอบครัวที่สนุกสนานแล้วก็มีโอกาสได้ศึกษาวิชาทักษายุคพร้อมๆครูเอเลยนะครับแต่จริงๆผมมากระจ่างในเรื่องของภาคชัยภูมิ
ค่ะ
อืม
นะครับที่เกี่ยวกับสถานที่การจัดบ้านอะไรต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ทำให้เกิดแรงบันดาลใจเพราะเนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเป็นอาจารย์ฮวงจุ้ยอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับก็
กี่ปีคะฮวงจุ้ย
เอ่อฮวงจุ้ยก็สิบกว่าปีครับ
อ๋อสิบกว่าปีนะคะ
ใช่ครับแล้วก็จริงๆเลยเคยทำรายการทีวีด้วยนะครับรายการวิทยุด้วยทำหลายอย่างครับแต่จริงๆปิดตัวมาเปิดตัวเพราะครูเอนี่แหละครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นวาสนาค่ะ
วาสนาร่วมกันนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าศึกษาด้านฮวงจุ้ย
ครับ
แล้วก็เป็นอาจารย์ฮวงจุ้ยมาก่อน
ครับ
แล้วตอนหลังนี่คือเรียกว่ามีการเอาทักษะยุทธไปใช้ประกอบกับฮวงจุ้ยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อไม่ใช้ประกอบกันได้
ได้แล้วก็เอามารวมกันมาเป็นเหมือนกึ่งเป็นการเหมือนวิชาใหม่มาผสมกันนะครับแล้วก็ได้รับความแม่นยำค่อนข้างสูงมากทีเดียวเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ คำว่าชัยภูมินี่คือชัยภูมิของประเทศไทย
โอ้นั่นมันกว้างนะครับอันนี้โดยทั่วๆไปที่เราคุยกันคำว่าชัยภูมิก็คือสิ่งแวดล้อมรอบบ้านเราง่ายๆ
ออกกว้างไปใช่ไหมคะ อ๋อง่ายๆค่ะ
สิ่งแวดล้อมรอบตัวก็เรียกว่าชัยภูมิครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมในห้อง
ค่ะ
นะครับสิ่งแวดล้อมหน้าบ้านนอกบ้านข้างบ้าน